Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงความรักของชาววันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนกันยายนกันนะคะว่าชาววันอาทิตย์ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านนั้น ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พลังงานของชาววันอาทิตย์ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้ เรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มี 6 เหรียญนะคะ The Lover ราชาเหรียญ ราชินีไม้เท้า The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับชาววันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ หลายท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีแต่คุณด้วยหรือเปล่าเนาะที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ เป็นคนที่ต้องคอยประคับประคองหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อยู่เพียงฝ่ายเดียว หลายๆท่านอาจจะมีพลังงานของการที่คุณเนี่ยเจอกับปัญหาเรื่องราวรักสามเศร้า มีคนอื่นเข้ามานะคะทำให้ความสัมพันธ์เกิดความวุ่นวาย จนตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยเริ่มหันหลังให้กับความสัมพันธ์แล้ว เริ่มหันหลังให้กับใครก็ตามที่เขาไม่ได้รู้สึกที่อยากจะ support ไม่ได้อยากที่จะจริงใจกับคุณ หรือใครที่ นะคะ เอาเปรียบความรู้สึกคุณเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความรัก คุณก็พร้อมที่จะเดินหันหลังให้ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามมามากพอแล้ว จนตัวคุณเองเจ็บ จนตัวคุณเองก็เสียใจนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่โดนหลอก โดนหักหลัง โดนหลอกให้เชื่อนะคะ หรือมันเป็นบรรยากาศที่อาจจะถูกสวมเขามาไหม นะคะ ปัญหาเรื่องมือที่3 ปัญหาเรื่องคนอื่นๆที่เขาอาจจะรับรู้มาโดยตลอด แต่มีเพียงแค่คุณคนเดียวที่ไม่ได้รู้นะคะ มันก็เป็นความเสียใจ เป็นความเจ็บที่เกิดขึ้น จนนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเริ่มนิ่งเฉยกับความรักและ คิงเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงคุณรู้สึกเฉยๆนะคะ มีเหตุมีผล ในความ มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิต พิถีพิถันในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทุกข์ มันมีความรู้สึก แย่ๆในใจที่ยังมีบางเรื่องอาจจะยังเป็นทิฐิ เป็นอคติอะไรบางอย่างอยู่ ที่ยังจะต้องใช้เวลาในการนะคะ เยียวยาความรู้สึก แต่ตัวคุณเองก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเข้มแข็ง หลายๆท่านโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การเก็บเงิน โฟกัสการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็วางแผนในชีวิตตัวเองให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ก็เป็นไปได้เนาะ หลายๆท่านเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักเลยนะคะ รับผิดชอบก็คือในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นผลประโยชน์ต่อชีวิตคุณนะคะ เราก็วางแผนที่จะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่ได้อยากที่จะย่ำอยู่กับที่แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่อยากจะหลุดพ้นกับการถูกเอาเปรียบด้วยนะคะชาววันอาทิตย์อยากจะก้าวต่อไปข้างหน้าและ นะ The Wheel of Fortune นะคะกงล้อมันหมุนเวียนไปข้างหน้าแล้วใครที่ทำให้คุณเสียใจหรือคุณพยายามทำดีเพื่อใครมาโดยตลอดแต่ถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณเป็นคุณก็พร้อมที่จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะเราก็พร้อมที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่กับคนที่จริงใจกับคุณนะคะหลายๆท่านก็มองว่า ไม่มีใครที่จริงใจกับคุณมากที่สุดเท่าตัวคุณเองเนาะ พลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะชาวพฤษภกันมังกรชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เนาะ5เหรียญนะคะ5เหรียญนี่มันบ่งบอกว่าณเวลานี้เนี่ยตัวคุณเอง พยายามแบกรับปัญหามาเยอะแล้วนะคะพยายามที่จะอดทนบางท่านเนี่ยเจอกับสถานการณ์ที่คุณแบกปัญหาไว้เพียงฝ่ายเดียวหรือความสัมพันธ์ที่คุณพยายามที่จะใส่ใจพยายามที่จะเติมเต็มมันเป็นความคาดหวังของคนเหงาที่คุณรู้สึกว่า นับจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใส่ใจคนที่ละเลยความรู้สึกคุณได้นะคะหลายๆท่านเจอกับปัญหาที่เรื้อรังมานานด้วยเนาะ นะคุณยังรักนะพลังงานของความรักที่ยังมีอยู่นะคะแต่มันก็มีความเจ็บมันมีภาระเยอะมันมีความรับผิดชอบหลายอย่าง ถ้าวันนี้เราไม่ตัดสินใจที่จะเข้มแข็งหรือหนักแน่นนะคะในความเจ็บในความเสียใจที่คุณมีมันอาจจะหนักไปมากกว่านี้หลายๆท่านก็อยู่ในช่วงเวลาแห่งการ กำลังจะเดินออกจากความรู้สึกหรือว่าเดินออกจากความรักเดินออกจากความสัมพันธ์มาทั้งที่ยังรักนะคะแต่หลายๆท่านเนาะอาจจะด้วยเรื่องปัญหาครอบครัวด้วยเรื่องปัญหาภาระหนี้สินการเงินทัศนคติต่างๆที่เราปรับจูนไม่ตรงกันสักทีเนี่ยมันทำให้คุณก็เริ่มมีความบั่นทอนนะหลายๆท่านเนี่ยนะคะเดินออกมาทั้งที่ยังรักด้วยซ้ำนะชาววันอาทิตย์ เจ็ดไม้เท้านะคะมันบ่งบอกว่า ในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาด้วยนะคะที่มันเกิดขึ้น จนบางครั้งคุณเองก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้แต่ละจุดแล้วหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆปัญหาเกิดขึ้นจนคุณรู้สึกว่านับจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีแต่บานปลายแล้วด้วยความที่ใจคุณมันมีความอ่อนล้า มากขึ้นนะคะ พลังงานเนี่ยเนาะ6เหรียญนะคะ เป็นผู้ให้มาโดยตลอด เป็นฝ่ายที่พยายามมาโดยตลอด วันที่คุณพยายามเต็มที่แล้ว วันที่คุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับความรักแล้ว และในจุดที่คุณมองเห็นความสำคัญตัวเองมากกว่าคนรักที่ผ่านมาเนาะ ด้วยความเป็นชาววันอาทิตย์เนี่ย เวลาคุณจริงใจจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ คุณเต็มที่อะค่ะ คุณให้ใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย คือคุณทุ่มเทมากๆ คุณทุ่มเทจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เหลือ นะคะ เยื่อใยแล้ว คุณถึงจะตัดสินใจเดินออกมา อย่างที่บอกเนาะ หลายๆท่านเนี่ยตัดสินใจเดินออกทั้งๆที่ยังรักด้วยนะคะ หรือปัญหาเรื่องความวุ่นวาย เรื่องครอบครัว เรื่องมือที่3ที่เข้ามาที่ผ่านมานะ ชาววันอาทิตย์อดทนมาโดยตลอด แต่ในวันที่คุณรู้สึกว่า เราไม่ได้มีค่าพอสำหรับเขา คุณก็เลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมา บางทีเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณเนี่ย เจ็ดไม้เท้าอะค่ะ ทุกอย่างพอมันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องที่มันรวดเร็ว จนมันกระจัดกระจาย มันบานปลายไปหมดนะคะ เราอาจจะไม่สามารถเคลียร์ ไม่สามารถที่จะใจเย็น ไม่สามารถที่จะใจอ่อนได้แบบเดิมเนาะ ก็เลยทำให้นะคะ ชาววันอาทิตย์เนี่ยคงจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกในการเดินออกมาหลายๆท่านนะ ราชินีเหรียญนะคะ โฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นหลักเลย แล้วก็วางแผนที่จะลงมือทำหรือวางแผนที่จะจัดการปัญหาชีวิตตัวเองมากขึ้น ไม่สนใจแล้วนะคะว่าความรักจะคืบหน้าไปไหม เน้นในเรื่องของการทำเพื่อตัวเองมากขึ้น เรารู้สึกว่าราชินีเหรียญนะคะ คุณมองว่าตอนนี้คุณสามารถปรนเปรอชีวิตตัวเองได้ คุณสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตตัวเองได้ การที่คุณจะเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ มันก็ต้องเหมือนมองถึงเหตุและผล ในหลายๆมุมในหลายๆมิตินะคะ เราเหมือน ใช้อารมณ์ในการเลือกคู่ชีวิตมากขึ้น แต่ก่อนที่ผ่านมาอาจจะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเนาะ ความรักที่มันก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความรู้สึกดี การเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ตอนนี้อะค่ะ คุณเริ่มมองข้ามจุดๆนั้นและ หลายๆท่านนะคะ อยากได้คู่ชีวิตที่มีคุณภาพ อยากได้คนที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิต เข้ามาเพื่อที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกัน เข้ามาที่จะเป็นใครสักคนหนึ่งในชีวิต แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าในชีวิตนี้เนี่ย ในความรักที่เราจะเลือกเข้ามา มันจะต้องไปในทิศทางที่ดี นะคะ ราชินีถ้วยนะ จริงๆอารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ10เหรียญเนี่ยคุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง หรือหลายๆท่านเนาะก็อาจจะสามารถสร้างความสุขได้จากครอบครัวนะคะ จากบริวาร หลายๆท่านเนี่ยเริ่มหันหน้าเข้าสู่ธรรมะเนาะ เข้าสู่ธรรมะนะคะ เข้าสู่ทางธรรมมากขึ้น ก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยที่อยากจะมาสนใจอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อใจนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ถ้าใครที่ยังเหมือนจีบๆใครสักคนนึง แอบรักแอบชอบใครสักคนนึงมาสักระยะ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว พยายามที่จะเข้าหาแบบเต็มที่แล้ว นี่มันจะมีความเริ่มรู้สึกเหนื่อย ที่จะตามจีบจนไม่รู้ว่าเราจะต้องตามจีบยังไงแล้วนะคะ เริ่มกลับมามองตัวเองมากขึ้น เริ่มกลับมาประเมินสถานการณ์มากขึ้น ว่าในส่วนใดที่เราทำให้เขารู้สึกไม่โอเคไหม หรือคุณมองว่าณวันนี้เนี่ยคุณพยายามที่จะเต็มที่กับคนที่คุณรู้สึกดีแล้ว แต่ในเมื่อมันอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคก็ตามนะคะ หลายๆท่านนะอาจจะแอบรักแอบชอบคนที่อยู่ใกล้ตัวก็เป็นไปได้เนาะ คนที่นะคะเป็นเพื่อนกันมาก่อน คนที่คบกันในฐานะพี่น้องคบกันในฐานะเพื่อนร่วมงานนะคะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางทีความใกล้ชิดนะคะของคุณเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาเองเนี่ยรู้สึกเกิดความกังวล เกิดความกลัวในการที่จะเข้าหา มีความไม่มั่นใจในการเข้าหาบางทีเนาะ ก็ต้องเข้าใจในจุดที่อาจจะ อยู่ด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังแอบรักแอบชอบคนใกล้ตัวมันอาจจะมีอุปสรรคตรงนี้เกิดขึ้นนิดนึงนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ แต่นะคะ อย่างที่บอกไปนะ พลังงานตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณอาจจะกำลังแอบชอบอย่างคนที่อยู่ในที่ทำงาน คนใกล้ตัว คนใกล้ชิด บางทีการที่คุณเข้าหาเขาแล้วเขารู้สึกเหมือนกับนิ่งไป คุณประเมินดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือสมหวังกับรักครั้งนี้ หลายๆท่านก็เริ่มถอดใจนะคะ เริ่มรู้สึกว่าถ้าเราอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขา เราก็ขอที่จะถอยทั้งๆที่ยังรัก ทั้งๆที่ยังแอบรู้สึกดี แต่ก็เลือกที่จะนิ่งมากขึ้น เลือกที่จะโฟกัสตัวเองมากขึ้น เลือกที่จะมองหาคนที่เขาเนี่ย ตรงกับในสิ่งที่เราเป็นนะคะ เริ่มถอดใจแล้วลดระดับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ตัวเราเองก็อยากได้คู่ชีวิตที่มีคุณภาพ เราไม่อยากที่จะต้องไปรู้สึกกับใครสักคน แต่มันต้องมาดูว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมบางทีอะค่ะ ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าเราเต็มที่มาแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมองเป็นคนที่อยู่ในสถานะพี่น้องเป็นเพื่อนมากกว่า นะคะ เป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก ในความสัมพันธ์นี้หลายๆท่านเนี่ยเริ่มเข้าหาธรรมะแล้วนะ ถ้าไม่ได้แปลว่าเข้าหาธรรมะนะคะ The Hierophant เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้การศึกษา ก็อาจจะมีการมาฟังอะไรที่มันเกี่ยวกับปรัชญาชีวิต สัจธรรมชีวิต เกี่ยวกับความรักเรื่องที่มันเป็น อดีตของคนอื่นๆ หรือเหตุการณ์ประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นๆ เพื่อที่จะมาไตร่ตรองกับตัวเอง ประเมินกับชีวิตตัวเองเนาะว่าหากเราจะเจอกับความรักในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ เราจะต้องรับมือแบบไหน เรียกได้ว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ คุณมีสติกับความรักกับความสัมพันธ์มากขึ้น ใครที่ไม่รักเราคุณก็พร้อมที่จะ move on คุณก็พร้อมที่จะรักตัวเอง โฟกัสตัวเอง โฟกัสหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า เราโฟกัสในสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เราให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้านะคะ ในชีวิตไม่ได้อยากที่จะต้องมาจมปักอยู่กับจุดเดิมๆนะคะ เอาจริงๆมีพลังงานของรักครั้งเก่าวนเวียนกลับเข้ามาด้วยนะ แต่อยากจะบอกชาววันอาทิตย์ว่าตัวคุณเองอะค่ะ ไม่ได้ นึกที่คิดจะย้อนกลับไปหา คนรักเก่า คุณรู้สึกว่าในวันที่คุณ move on แล้ว move on ทั้งๆที่ยังรักเนี่ย แต่คุณคิดว่าในปลายทางเนี่ยมันก็ยังเป็นการ move on ที่ดีนะคะ จริงๆนะ พลังงานของคนที่กำลังเป็น คนที่คุณกำลังรักอยู่ มันเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้มีความพยายามมากพอ จนก็ทำให้ชาววันอาทิตย์เนี่ย เหมือนรู้สึกหมดกำลังใจในการไปต่อด้วยนะคะ แต่เชื่อว่าคุณจะมีความสุขกับตัวเอง คุณจะมีความสุขกับครอบครัว คุณจะมีความสุขกับหน้าที่การงาน การเงิน ที่ทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะเริ่มมีเสน่ห์ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างเริ่มรัก มันจะมีความไม่เหงา มีโอกาสได้ไปนู่นมานี่นะคะ จนบางทีเนี่ยเราจะลืมความเหงาไปเลยด้วยซ้ำ คุณจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ ได้มีโอกาสในการเป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ กับคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย ถึงแม้ว่าหัวใจตัวเองยังไม่ได้เข้มแข็งมากพอนะ แต่ว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็ศรัทธาในตัวคุณ มั่นใจในตัวคุณ เขาก็พร้อมที่จะมาขอนะคะ คำแนะนำจากคุณ ขอความเห็นจากคุณนะ คนรอบข้างเนี่ยทั้งรักทั้งเอ็นดู แล้วก็มีเมตตาต่อคุณ บางทีนะคะก็อาจจะต้องระวังอย่างเดียวเนาะระวังใจตัวเองเนี่ยแหละชาววันอาทิตย์นะคะราชินีถ้วยที่เราก็จะไม่ค่อยทำอะไรที่มัน เหมือนกับ กระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะคะใครที่โสดมานานก็ยังมีความสุขกับความโสดนะคะอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครด้วยแล้วก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าเราจะดีพอสำหรับใครไหมเพราะบางทีเราก็ผ่านกับการถูกเอาเปรียบในเรื่องของความรู้สึกมาเยอะจนณวันนี้มันต้องมองหลายอย่างนะคะมากขึ้นนะคะทำให้คุณเองก็ต้องพิจารณามากขึ้นกว่าปกติแล้วก็ตอนนี้อะค่ะหลายๆท่านก็อาจจะยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะกับการใช้ชีวิตเลยจะไม่ค่อยมีความทุกข์กับความรักเนาะยิ่งใครนะที่ตกอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยให้เห็นพลังงานของคุณที่เริ่มจะถอยและเริ่มจะไม่ไหวที่จะไปต่อและ หากมันจะไม่ชัดเจนหรือว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้เนี่ย คุณก็มองว่าถ้า คุณจะต้องไปแข่งกับคนอื่นหรือว่าคุณจะต้องไปแข่งกับใจเขาในเมื่อมันไม่ได้มีความชัดเจนทั้งที่เราพยายามที่จะ พยายามที่จะเข้าหามาโดยตลอดพยายามที่จะเป็นฝ่ายเริ่มฝ่ายคุยมาโดยตลอด มันก็เป็นช่วงหลายๆท่านที่เราเริ่มกลับมาไตร่ตรองมากขึ้นและ เริ่มมองมากขึ้นแล้วว่า คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีสำหรับคุณได้ไหมทำไมต้องเป็นคุณที่เป็นฝ่ายเดียวในการพยายามหรือณวันนี้เราควรที่จะคบกันในสถานะแค่เพื่อนคุยแค่ที่ปรึกษาแค่ คนที่เป็นหนึ่งใน มิตรภาพดีๆจะดีกว่านะคะหลายๆท่านก็ มองความรักเป็นจุดที่เริ่มอิ่มตัวเนาะอาจจะไม่ได้โหยหาเท่าไหร่นะคะยิ่งใครมีแฟนเนี่ยช่วงนี้ก็จะเบื่อแฟนนิดนึงนะ ไม่ค่อยได้มีความกระตือรือร้นด้วยนะคะแล้วก็ต่างคนก็อาจจะต่างทำงานแต่มันมีเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันนะคะอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันมีโอกาสได้ไปพบปะกับครอบครัวมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันแหละ นะคะหรือว่าใครที่คบกันมาสักระยะแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่ความรักอิ่มตัวเนาะชาววันอาทิตย์นะคะก็อาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันนะคะ มันผ่านอะไรมาเยอะจนมันเกินเลยกว่าคำ ที่ว่าเราจะต้องมาทำให้ความสัมพันธ์มันตื่นเต้น นะคะช่วงนี้มันก็จะเป็นออกแนวเป็นรู้สึกแบบเพื่อนเป็นรูมเมทเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนที่ปรึกษา มันเป็นจุดอิ่มตัวแล้วก็อยู่ไปเหมือน เราก็มองหาอนาคตร่วมกัน อยู่แบบสร้างรากฐานสร้างความมั่นคง เพื่อที่มีกันและกันก็ยังถือว่ามั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่มันอาจจะขาดความหวือหวา ขาดสีสันในชีวิตคู่นะคะ บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าแฟนไม่สนใจหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละนะที่ไม่ค่อยได้สนใจแฟนด้วยช่วงนี้เนาะทำงานเยอะทำ OT หรือไม่มี OT ไม่มีงานเสริมทำก็คือพยายามทำให้ มันมีประโยชน์มากที่สุดในทุกๆวินาทีก็เลยอาจจะนะคะไม่ค่อยได้สนใจคู่รักสักเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนิดนึงเนาะชาววันอาทิตย์นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮทิปต่อๆไปด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้วันนี้สวัสดีค่ะ